สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่กินดีอยู่ดี ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องผักใบเขียวกันนะครับ ผักโขม หรือผักขม คือผักใบเขียวที่ไม่ขมเหมือนชื่อ แถมยังมีประโยชน์ต่างๆมากมาย แต่เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ วันนี้กินดีอยู่ดีจึงเอาข้อดีๆต่างๆของการกินผักขมมาบอกกัน แต่ก่อนจะไปฟังกันอย่าลืมกดติดตาม กดเตือน กด Subscribe กันด้วยนะครับ ผักขม ผักพื้นบ้านคุณค่าสูงประโยชน์คับคั่ง ถึงชื่อจะขึ้นต้นด้วยคำว่าขม แต่ความจริงรสชาติผักขมนั้นไม่ได้ขมเลยสักนิด แถมนำไปทำอาหารได้หลากหลายเมนูอีกด้วย เรามาทำความรู้จักผักขมกันอีกนิดดีกว่านะครับ ยอดและใบของผักขม เป็นส่วนที่นิยมนำมากินเป็นเมนูผักขมต่างๆ ไม่ว่าจะต้ม ผัด แกง หรือลวกก็ได้ คุณค่าทางโภชนาการของผักขมที่โดดเด่นก็คือ มีโปรตีนสูง จึงเหมาะอย่างยิ่งกับผู้กินอาหารมังสวิรัติ นอกจากนี้ผักขมยังมีธาตุเหล็ก แคลเซียม และวิตามินเคในปริมาณสูง ช่วยป้องกันเลือดไหลไม่หยุดเมื่อเกิดบาดแผล ช่วยให้เลือดแข็งตัวได้ดี ซึ่งปกติแล้วร่างกายของเราสามารถสังเคราะห์ขึ้นได้เอง แต่ในบางรายก็ขาดวิตามินเค ก็สามารถกินผักขมช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายได้ รวมถึงผักขมยังช่วยลดน้ำหนัก เพราะผักขม 100 กรัม ให้พลังงานต่ำประมาณ 20-25 กิโลแคลอรี่ แต่มีโปรตีนสูงมากถึง 3 มิลลิกรัม ไขมันน้อยประมาณ 0.4 มิลลิกรัม จึงเหมาะสำหรับคนที่ต้องการลดความอ้วน ประโยชน์อื่นๆของผักขมนะครับ 1. ใช้ในการบำรุงน้ำนม เหมาะสำหรับคุณแม่ลูกอ่อนที่มีน้ำนมไม่เพียงพอต่อความต้องการของลูก ผักขมช่วยเพิ่มน้ำนมให้คุณแม่หลังคลอดได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงผักขมมีวิตามิน A วิตามิน C ที่จะช่วยให้น้ำนมของคุณแม่หลังคลอดสมบูรณ์ขึ้น 2. ช่วยบรรเทาอาการปวดท้องประจำเดือนสำหรับสตรี เนื่องจากมีส่วนช่วยในการลดการหดเกร็งของกล้ามเนื้อในบริเวณช่องท้อง 3. ผู้สูงอายุที่รับประทานผักขม จะช่วยลดความเสี่ยงของการเป็นโรคอัลไซเมอร์ได้เป็นอย่างดี เพราะมีฤทธิ์ช่วยชะลอการตายของเซลล์ต่างๆในร่างกายเมื่อรับประทานเป็นประจำ 4. ช่วยบำรุงสภาพของดวงตา และช่วยป้องกันความเสื่อมที่อาจเกิดกับดวงตาได้ เนื่องจากมีวิตามิน A สูง 5. มีส่วนช่วยในการป้องกันการเกิดโรคกระดูกพรุน พร้อมทั้งช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้มีสุขภาพที่แข็งแรง เนื่องจากมีวิตามินซีสูงเช่นกัน ช่วยในการกระตุ้นการขับถ่ายในแต่ละวัน เนื่องจากอุดมไปด้วยไฟเบอร์หรือกากใยอาหารปริมาณมาก 7. มีส่วนช่วยในการบำรุงระบบไหลเวียนโลหิต ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของหัวใจ และลดความเสี่ยงของการเป็นโรคหัวใจได้ ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่ 8 มีสารต้านอนุมูลอิสระหลายชนิดที่มีอยู่ในผักโขม มีส่วนช่วยในการชะลอวัย รวมถึงความเสื่อมของเซลล์ต่างๆ ที่อยู่ภายในร่างกาย และนี่ก็คือประโยชน์ที่คุณจะได้รับเมื่อกินผักขมเข้าไปนะครับ แต่อย่าลืมว่าการกินผักอย่างเดียวนั้นก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีเสมอไป เราควรกินอาหารให้ครบ 5 หมู่ และหมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอควบคู่กันไป สำหรับคลิปนี้กินดีอยู่ดีขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ